เรื่องของ PTL ทำไมถึงร่วงหนักทำไมถึงลงมาซะลึกกว่าลึกสุดใจ <laughs> ลึกกว่าใครแบบนี้นะเฮ้ยถ้าถ้ากระหน่ำมาขนาดนี้เนี่ยจะอยู่ยาวให้ปัญหาของเขาอะ
<laughs> จะแก้ปัญหาได้เร็วๆนี้ไหม
เออ
จะยังร่วงต่อหรือเปล่า
เออปัญหาจะอยู่ ใช่หรือว่าเป็นแค่ชั่วคราววันก่อนที่จะเกิดเหตุก็เป็นยังไม่ส่งสัญญาณอะไรด้วยนะเห็นไหมถ้ามีใช้อินไซต์บ้างแค่พนักงานบัญชีสองสามคนแล้วเนี่ยต้องสงสัย
อืม <chuckles>
เออไม่ได้ผู้ผู้บริหารไม่ได้มาใช้กันเลยแหละเนี่ย
PTL กำไรหายทำหุ้นร่วงสองวันติด
กระหน่ำประเดประดังเข้ามาตอนนี้
โอ้โห
ช่วงของการประกาศงบช่วงของข่าวคราวที่ออกมาคือเมื่อวานนี้นอกจากกันกุลกันกุลนี้จริงๆก็พอข่าวมันมันก็ข่าวมันแรงนะแต่ว่าโดยผลกระทบจริงๆในเชิงของ business ตัวข่าวมันไม่ได้ลึกอะไรหรอก
ไม่ ไม่เท่าไหร่ครับ แค่ข่าวมาแรงเฉย
เท่าไหร่นะ ข่าวแรงแต่แล้วก็ลงไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ กันกุลเมื่อวานนี้
ๆอืม
แต่มา PTL สิพี่นิก
โอ้โห ร่วงไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานรูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รูดเกือบฟลอร์เมื่อวานนี้
โอ้โห
ที่ PTL นี่เขาก็เพิ่งมีข่าวดังมาเมื่อไม่นานนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขาใหญ่ประจำเซ็ตห้าสิบคือ ไอ วี แอล เนี่ยจะเข้าซื้อ
อ่า เราก็เพิ่งทำคลิปไปเหมือนกัน อันนั้น
มาเจอทีเดียวว่างบคิวสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยคือชาวโลกเขาเรียกคิวสุดท้ายนะของของของ
ครับ
PTL เขาเรียก คิว สาม
อืม
เขาก็ปิดงบไม่พร้อมชาวบ้านเขา
<chuckles> ทำไมอย่างนี้ล่ะ
อ่านะครับมาดูกันว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นคือของ
อ่ะ
PTL เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าเป็นหุ้นที่ผลประกอบการเติบโตต่อเนื่องมาแม้กระทั่งมีโควิดนะ
อืม ใช่ครับ
โตดีมาตลอดแล้วเป็นหุ้นที่หนึ่งไม่กี่หุ้นที่ปันผลโตต่อเนื่องมาด้วย
ถูกต้องครับ
ในสามปีย้อนหลังเป็นหุ้นที่ปันผลสูงและปันผลโตต่อเนื่องกับ PTL เออก็เป็นหุ้นที่จริงๆไม่ไม่ไม่เชื่อว่าเป็นหนึ่งในหุ้นคุณภาพถ้าสายพวก วี ไอ กินปันผลก็ก็พอใช้ได้ก็เนี่ยใช่ไหม
อือฮึ
เออนะครับทีนี้ปรากฏว่าแน่นอนธุรกิจมีวัฏจักรเข้ามาแหละก็มาเปลี่ยนเดี๋ยวพอประกาศงบประกาศปรากฏว่าตัวกำลงกำไรนี่หายถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยพี่
โอ้โฮ เปรี้ยงแบบหนีไม่ทันกันเลยอะ
ในส่วนกำไรที่หายเนี่ยบทสรุปมันส่วนใหญ่มาจากตรงนู้นนะมาจากเรื่องของค่าเงิน
อือฮึ
เพราะธุรกิจเขาผลิตสินค้าที่เขาผลิตเดี๋ยวเราจะมาคุยว่าเขาทำอะไรย้อนทบทวนอีกทีนึง
ครับ
คือเขาผลิตแล้วก็ส่งออกอยู่ต่างประเทศมีฐานกระจายหลายที่เคยที่เคยวิเคราะห์ไว้คลิปก่อน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปอเมริกาเหนือมีหมดนะครับแล้วก็มีตั้งโรงงานในในต่างประเทศด้วยงั้นเฉพาะจากเรื่องของขาดทุนเรื่องค่าไออัตราแลกเปลี่ยนปลาไปหกร้อยกว่าล้านอ่ะ
<chuckles> เจ็บหนัก
ก็เลยพลิกเออพลิกจากที่เคยกำไรกลายเป็นขาดทุนเลย
อืม
แต่ก็มีต้นทุนในส่วนของต้นทุนของเขานะก็มีเพิ่มขึ้นในเรื่องของพวกอะไรครับในช่วงไตรไตรมาสที่ก่อนเนี้ยเรื่องของค่าระวางเรือพวกอะไรพวกนี้ที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็มีค่าพลังงานต้นทุนเรื่องน้ำมันน้ำมันก็เพิ่มขึ้น
อ๋อ คือโดนหลายทาง
เออกระหน่ำเข้ามาหลายทางนะทีนี้คำถามมีตรงนี้ตรงที่ว่าเพื่อนเพื่อมาดูข้อมูลกันอีกทีว่าเฮ้ยถ้าถ้ากระหน่ำมาขนาดนี้เนี่ยจะอยู่ยาวให้ปัญหาของเขาอะ
อืม จะแก้ปัญหาได้เร็ว
เออ
ๆ นี้ไหม จะยังร่วงต่อหรือเปล่า
เออปัญหาจะอยู่ ใช่หรือว่าเป็นแค่ชั่วคราวอ่างั้นก่อนจะดูเจาะลึกรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่ง
อา ครับ
เรามาดูอ่ะเข้าดูกราฟเทคนิควันนี้กันที่วันนี้คือหลังจากที่เขาเมื่อวานร่วงหนักดูซิวันนี้เป็นไงบ้างนะครับอ่ะ
อา
ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อา ครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือใครอยากให้ช่วยดูหุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าสะดวกเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาทำให้วันนั้นแหละครับ
อีภาพเนี่ยเนี่ยนี่คือไอ้โดจิที่ลอยเด่นเป็นไม้กางเขนตัวเนี้ย
อือฮึ
คือวันที่มีข่าวว่า ไอ บี แอล จะซื้อ
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนั้นก็ค่อยๆสงบลงมาสงบลงมาแล้วทีนี้ชุดนี้ชุดเนี้ยข่าวว่าบรรดากองทุนกองทุนก็แห่กันซื้อเลยนะ
อืม
เออแห่เก็บกันไว้คือกะเก็บไว้ขาย ไอ วี แอล พูดง่ายๆอ่ะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าคือเท่าที่เท่าที่เขาจะเจรจาซื้อมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงมันมันก็เข้าข่ายต้อง tender offer ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออทีนี้เขาเลยแห่เก็บกันไว้ตรงนี้หลังจากเก็บก็ค่อยสงบลงก่อนแต่การสงบลงชุดนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพราะ volume ก็แห้งอ่ะพักตามปกติเลยตามเทคนิคเลยนะ
อา
หลังจากนั้นเขาก็ไต่ อี เอ็ม เอ เนี่ยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไร
เออ
ไม่ได้น่าเสียหายอะไร
ไม่มีเลยจนกระทั่งวันก่อนที่จะเกิดเหตุก็เป็นยังไม่ส่งสัญญาณอะไรด้วยนะเห็นไหม
ใช่ครับ
มีมานิดเดียว volume ก็ขายก็ไม่มี
อืม
จะบอกมี insight ก็ก็น้อยมากนะตัวนี้
ครับ
นี่จะเป็น insight ถ้ามีใช้ insight บ้างแค่พนักงานบัญชีสองสามคนแล้วเนี่ยต้องสงสัย
อืม <chuckles>
เออไม่ได้ผู้ผู้บริหารไม่ได้มาใช้กันเลยแหละเนี่ย
ใช่
พอวันต่อมานี่เปิดปั๊บไม่ได้เปิดกระโดดลงด้วยนะ
ครับ
พอเปิดมาว่าผลกับประกอบการติดลบหนักอย่างที่เรารายงานเมื่อสักครู่เนี่ยก็ปรากฏค่อยๆค่อยลากลงมาอย่างรวดเร็วเลยลากลงมาทีเดียวปิดลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันแรกนะครับงั้น
อือฮึ
โดยก่อนหน้านั้นเขาอ่ายังไม่มีสัญญงสัญญาณ divergence ให้เห็นว่าก็จะพักร่วงนะและตอนนี้การลงมาครั้งนี้ก็ยังไม่มี divergence ว่าจะจะกลับตัวแต่ว่า volume วันนี้ค่อยๆเทขายน้อยลงแล้วก็แดงเล็กลงแบบนี้ยิงโดยเทคนิคก็อาจจะเป็นมีโอกาสที่จะ rebound ได้ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ได้
ลอง ลองดูใน Time Frame ชั่วโมงได้ไหมครับอาจารย์
อ่าได้ครับเราทำเป็นชั่วโมงนะครับนะครับนี่ก็เริ่มอยู่แล้วก็เริ่มมี
อา
divergence time frame ชั่วโมงขึ้นมานิดนึงมี volume แอบเก็บของท้ายๆขึ้นมาบ้างละเริ่มมี
ครับ
นะครับแต่ว่า time frame ชั่วโมงก็ยังงงชนแนวต้านแรกนะ
<chuckles>
อี เอ็ม เอ สิบก็ชนแล้วก็ยังไม่ผ่านอยู่ใน time frame ชั่วโมงนะ
อืม
ก็มีโอกาสจะเด้งได้เพราะว่า time frame ชั่วโมงนี้มันเขาต่ำกว่าสามสิบอะหายใจเขาอะ
<chuckles>
ก็อยู่ในโซนที่เป็น oversold อยู่ทั้ง day ทั้ง อ่าชั่วโมงแหละเห็นไหม
ครับ
ยิ่งเดย์เนี่ยยี่สิบกันตอนเนี้ยมัน oversold มากแล้วก็มีสิทธิ์เด้งได้ใน วันสองวันนี้ครับสำหรับ PTL วันนี้นี่เชิงเทคนิคก่อนนะ
อือฮึ
ทีนี้เรามาย้อนดูเช็คผลประกอบการกันนิดนึงก่อนนะนี่คืองบการเงินก่อนที่จะโชว์ไตรมาสสุดท้ายออกมานะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นไง
โอ้ย
รายได้รายได้ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะใช่ไหม
ดูดีฮะ
เออนะกำลังกำไรก็โตขึ้นไปเรื่อยๆนะก็จะเริ่มมีมีเริ่มสะดุดจากช่วงนี้ที่มีต้นทุนเขาสูงขึ้นเพราะว่ามีเรื่องของเนี่ยอย่างที่บอกว่าทั้งค่าระวางทั้งค่าน้ำมงน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นก็เริ่มมีขึ้นมาจากนั้นก็มาเจอเรื่องของค่าเงินบาทที่เป็นไงแข็งตัวขึ้นในช่วงท้ายๆปีอ่ะในไตรมาสนี้แหละไตรมาสที่เป็นปัญหาเนี่ยพอแข็งตัวทีเดียวเป็นไงคราวนี้มาเลยใช่ไหม
ครับ
ตัวของ fact sheet นะครับอีกทีนึงธุรกิจของเขาคือผลิตและส่งออกพวกพลาสติกฟิล์มใช้สำหรับบรรจุภัณฑ์และพวกอุปกรณ์อุตสาหกรรมอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายเรามาดูย้อนหลังที่น่าสนใจตัว free float ก็ สี่สิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สูงมากนะครับ free float ปกติครับคือก็ถือเป็นหุ้นที่ผู้บริหารก็ยังกอดกันอยู่ไง
คือโดยรวมภาพรวมทุกอย่างดูดีมาก
ดูดีเพราะว่า ไอ วี แอล สนใจจะซื้อก็จะซื้อจากผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไง
โอ้คือถ้ามันไม่ดีไอ
แล้วผู้ถือหุ้นใหญ่เจ้าเดียว
วี แอลจะมีข่าวเข้ามาทำไมเนาะ
แล้วก็ดูเงินปันผลนะครับดูเงินปันผลไล่แต่ปีหกสาม หกสองนะหกสามก็เท่าไหร่ปีนี้แปดสิบกว่าสตังค์ใช่ไหมแล้วมาสอยหกสี่หกสี่เป็นไงเขาปันผลปีหนึ่งปีหกสี่นี่สามรอบใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นบาทกว่าใช่ไหมบาทประมาณเท่าเก้าสิบจุดเก้าเก้ากับบาทหนึ่งสตังค์ในปีหกสี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พอปีหกห้าปีหกห้าเท่าไหร่เนี่ย
อืมสามรอบ
ปีหกห้ายิ่งเป็นเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ด สามสิบสี่ เก้าสิบหนึ่ง เก้าก็เป็นเท่าไหร่หนึ่งจุดห้าใช่ไหมบาทห้าสิบเลยเออโตขึ้นเรื่อยๆปันผลดีขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆตามตามเออเรียกว่าเป็นหุ้นที่ต้องน่าสนใจมากๆพวกนี้ครับ
ครับ อือฮึ
อ่ะเรามาดูของดูงบการเงินในไตรมาสสามเนี่ยที่เพิ่งออกมาตัวนี้ไตรมาสสามปีหกห้าคือสิ้นสุดสามธันวาคมหกห้าเขาเรียกไตรมาสสามของเขานะดูฝั่งเงินสดนะครับรายงานเงินสดก็ลดวูบเลยนะใช่ไหม
วูบวูบ <chuckles>
ลดวูบลงไปเลยนะครับลูกหนี้การของการค้าก็น้อยลงไปนะครับขอดูปีก่อนดิอ่าใช่ตามปีคือลดวูบลงไปเลยแล้วก็สินค้าคงเหลือก็น้อยลงไป
อือฮึ
อืมตัวสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหลายก็จากเดิมประมาณ สามพันสี่ร้อย เหลือ สามพันเจ็ดสิบ ล้านในปีนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าโดยถ้าเทียบกับพวกของ หนี้สินหมุนเวียนอะไรต่างๆเขาก็อยู่ในฐานะก็ยังโอเคอยู่นะ ดูผลประกอบการเรื่องกำไรขาดทุนเขานิดหนึ่งครับอยู่ในงบปีนี้ไหมนี่คือโครงสร้างรายได้ของที่ผ่านมาของเขาพี่นิกตัวโครงสร้างรายได้เนี่ยของเขาจะอยู่ในสัดส่วนกระจายนะเอเชียประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเหนือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือขายส่งออกนั้นเป็นสัดส่วนเป็น
อือฮึ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของยอดจำหน่ายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่ค่าเงินเปลี่ยนแปลงแน่นอนโดนเลยตัวนี้โดนเลย
อืม
ทันทีโดนทันทีจากตัวนี้เลย เขามีจำหน่ายในประเทศอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีจำหน่ายในประเทศไทย สามจุดเจ็ด เองนะ
น้อยมาก
จำหน่ายในประเทศเอ่อตุรกีสหรัฐอินโดนีเซียเนี่ยสหรัฐ สิบสองจุดหก สิบเอ็ดจุดห้า อันนี้บอกว่าจำหน่ายในประเทศแต่ดันมีวงเล็บตุรกีอเมริกาอินโดคืออะไร
<chuckles>
อันนี้คือเขาตั้งโรงงานอยู่ในในที่นั่นครับ
อ๋อ ตั้งโรงงานที่นั่น ขายที่นั่น ก็เลยเป็นจำหน่ายในประเทศนั้น
อ่าครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้พวกนี้ก็ต้นทุนหรือกำไรจะไม่ถูกกระทบจากเรื่องของ ค่าเงินแต่ไอ้เนี่ยไอ้ชุดบนชุดบนนี้โดนเต็มๆเรื่องค่าเงินเออเพราะค่าเงินบาทมันแข็งตัวขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ ชุดบนเนี่ยโดน
รายรับที่เทิร์นมาเป็นเงินบาทก็จะจะหายไปเยอะถูกไหมในชุดนี้
อือฮึ
คือชุดนี้ ฐานผลิตอยู่ในเราในในใน นอกนอกประเทศถูกไหมเออโทษฐานผลิตจะอยู่ในไทยบวกกับไปประเทศที่ไม่ได้ขายในชุดนี้
ใช่ครับ
ส่งออกไปชุดนี้เพราะฉะนั้นเวลารับมาเป็นเงินดอลลาร์ พอ turn กลับมาในขณะที่ค่าเงินแข็งขึ้นตัวนี้เลยโดนเต็มๆเนี่ยตัวนี้แหละชุดนี้ที่หกร้อยกว่าล้านนะ โดนตัวนี้ครับ
อืม
อันนี้คือ อ่าของโครงสร้างรายได้ในเชิงของพวกของ เอ่อเขาเรียกว่าแหล่งแหล่งนะแหล่งตลาดของเขานะครับอ่านี่โครงสร้างของเขา เขาขายเนี่ยของเขาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ขายผ่านเขาเรียกว่าจะเห็นว่าสัดส่วนขายไปยังผู้บริโภคโดยตรงเยอะนะ จากหกสิบแปดเป็นหกสิบแปดแล้วเพิ่มไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในล่าสุดนะที่ขายผ่านผู้จัดจำหน่ายคือพวกตัวกลางอ่ะแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ส่วนใหญ่ขายเองมากกว่า
เออยิงขายตรงเลยก็มาจิ้นก็ดีอ่ะ
อืม
ที่ผ่านมาก็สะท้อนผ่านผลประกอบการบวกกับเงินปันผลที่ดีไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่าถ้าที่ PTL นะ นี่คือโซนที่ส่งขายต่างๆในโซนต่างๆที่ปรากฏตามนี้นะครับ อ่าดูนี่คือของถ้าแบ่งรายได้ตามภูมิภาคก็จะเห็นว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในทวีปอเมริกาเหนือคืออเมริกากับแคนาดาแหละตลาดใหญ่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่ อีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนครับ ก็คือยุโรป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเอเชียใกล้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอเชียนี้มากกว่าอเมริกาอีกนะ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แถวๆที่อื่นก็คือ ฐานฐานลูกค้าเขากระจายกระจายกันอยู่อะต้องถือว่าแบ่งบริหารความเสี่ยงเรื่องฐานลูกค้าได้ดีเลยนะ
อือฮึ
เออไม่ได้ถูกผูกขาดโดยประเทศใดประเทศหนึ่ง ครับ แล้วนี่ก็คือแบ่งตามกลุ่มของพวกสินค้าเขานะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะมาจากฟิล์มเพชรชนิดบางอ่ะ เอ่อเพชรคือประเภทไอ้พลาสติกชนิดหนึ่งเออพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีนอกนั้น
อืม พลาสติกอะ นึกไม่ออกนึกถึง ถ้านึกไม่ออกนึกถึงขวดเพชรอะครับ
อ่านั่นแบบนั้นแหละครับซึ่ง นี่คือเหตุที่ ไอ วี แอล พี่ใหญ่ในสายปิโตรเคมีเขาสนใจไง
อืม
งั้นธุรกิจเชื่อมโยงกันอยู่พอดีไง คือจริงๆธุรกิจทางเดียวไม่เชื่อมโยงทางเดียวกันเลยแหละ
ก็ออกแนว
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเออจะคือฝั่งเดียวกันและสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนนะเป็นเป็น supply chain ด้วยกันซึ่งกันและกันได้เลยนะ
เหมือนซื้อคู่แข่งอะ
เออประมาณนั้นเลยครับ
<chuckles>
<laughs> น่าจะเป็นซื้อเพื่อเป็นกระจายสินค้าให้กับ ไอ วี แอล ได้ด้วยนะ
ครับ ได้หลายอย่างเลย
เออ อันนี้หน้าตาผู้บริหารไม่รู้นะครับแต่จริงใครจะลง วี ไอ สาย วี ไอ สายพื้นฐานเขาดูนะครับ
ดูโหงวเฮ้งไว้หน่อย
เนี่ย
<chuckles>
ต้องดูต้องดูผู้บริหารเป็นใครด้วยนะอ่านี่คือกลุ่มพวกโรงงานที่ผลิตมีโรงงานในตุรกีนะครับนี่ในไทยในอเมริกาในอินโดนีเซียนะครับนี่คือสายการผลิตรีไซเคิลพวกเพชรพวกทั้งหลายนะครับนี่คือฐานผลิตของเขาสินค้าที่ใช้ใช้ในอะไรบ้างครับก็พวกแผ่นฟิล์มพวกอย่างที่บอกพวกนี้นะครับนี่คือฝั่งของตัวของสินค้าที่เขาทำแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้พี่นิกนั้นด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้พวกพวกเราซึ่งเป็นนักลงทุนสิ่งต้องคิดต้องวิเคราะห์ต่อว่าในขณะนี้จากผลกระทบเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเขาหนึ่งตัวใหญ่ๆมาจากเรื่องค่าเงินใช่ไหม
ครับ อือฮึ
สองมาจากเรื่องต้นทุนค่าพลังงานที่สูงขึ้น
ครับ
ในช่วงมาแล้วก็สามโดนเรื่องอะไรครับพวกค่าระวางเรือค่าขนส่ง
อืม
อ่าสามชุดเนี้ยอ่าปัญหานี้ factor นี้ยังจะอยู่ต่อไปอีกนานไหม
อืม
อืมนะครับยังจะอยู่ต่อไปอีกนานไหมอ่าถ้าคิดว่านานทางออกก็คือโกยเถอะโยม
<chuckles>
<laughs> แต่ถ้าสมมติเราคิดว่าก็น่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะไอ้พวกไอ้พวกไอ้ต้นทุนพวกที่สูงพวกเนี้ยก็ไม่น่าจะสูงไปกว่านี้มากมายแล้วนะเรื่องค่าน้ำมัน
อืม
ในช่วงนี้อาจจะไม่สูงกว่านี้มากก็ในเรื่องค่าระวางเรือล่ะค่าระวางเรือจริงๆนะช่วงหลังก็มีการลดลงเยอะนะ
อา เยอะมาก
ก็ระวางเรือลดลงเยอะมากแล้วดูเหมือนว่าค่าระวางเรือจะยังไม่ฟื้นเร็วๆนี้นะ
อืม เอาไว้เอากราฟระวางเรือมาดูกันอีกทีดีกว่าอาจารย์
อืมนะครับ อ่าใช่ครับอ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเจาะดูงบการเงินละเอียด
ครับ
ในในฝั่งของว่าสถานการณ์หนี้สินหนี้สินต่างๆเหล่านี้เขามีสิทธิ์ที่จะรับมืออะไรได้ไหมตอนนี้พี่นิกมีอะไรที่จะประชาสัมพันธ์ไหมครับเดี๋ยวผมจะค้นหาเรื่องงบการเงินก็ก่อนนะครับ
โอ้โห ก็จากเดือนที่แล้วนะครับ ที่เราแจกของขวัญปีใหม่เป็นคอร์สหุ้นราคาแบบลดกระหน่ำปีใหม่เลย
อ๋อ ครับ
มีคนไลน์มา ตามหลังมาเยอะมาก มีอีกไหม มีไหม เดือนนี้มีไหม บอกไม่มีแล้วครับ ของเดือนมกรา แต่ก็ ก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ อ่ะ ต่อมาอีกหน่อยก็ได้ เป็นคอร์สหุ้นวันโอวันนะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว
อ่านะครับก็คือว่าไล่กันตั้งแต่คนที่เอ่อไม่มีพื้นฐานจนถึงคนที่เทรดแบบไม่มีหลักการ
อืม
เออประเภทซื้อแดงซื้อเขียวรอขายอะไรทั้งหลายนะ
ซื้อตามความรู้สึกอะ <chuckles>
เออไม่เป็นไรเข้ามาเลยเลยเราเริ่มเรียนตั้งแต่เรื่องของอะไรครับกราฟแท่งเทียน
อืม
นะครับซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สที่บันทึกการสอนสดทางออนไลน์กันเอาไว้อ่าแล้วก็มีเรื่องกราฟแท่งเทียนหน้าตาของกราฟแท่งเทียนเมื่อกี้ที่เราโชว์แดงยักยักเอ้ยไอ้ที่ลอยเป็นโดจิไม้กางเขนเอ้ยมันบอกอะไร
อืม ครับ
เออทิ้งไส้ไว้ข้างบนแบบนั้นทิ้งไส้ข้างล่างแบบนี้บอกอะไรจากกราฟแท่งเทียนก็ไปเรียนเรื่องอะไรครับ Dow Theory ทฤษฎีดาวของคนที่เป็นคนต้นคิดเรื่องของดาวเดชินดาวโจนส์เรื่องนี้นะครับ
อือฮึ
ว่า Dow Theory ที่ใช้ได้ผลมาจนจนจนถึงปัจจุบันนะยังคงใช้ได้ผล Dow Theory นะครับเขาใช้ประกอบการวิเคราะห์แนวโน้มราคาหุ้นหรือราคาหลักทรัพย์หลายอย่างเลยนะเอาไปใช้ไม่แค่หุ้นนะไปใช้เรื่องของคริปโตเอ่ย forex ทองคำได้หมดเลยน้ำมงน้ำมันดูได้หมดนะครับ
อืม คือดูได้หมดนะครับ ถ้าอ่านเป็นเพราะว่ากราฟแท่งเทียนมันตัวเดียวกัน คือคอร์สนี้เอา เอาว่าคุ้มสุดๆอ่ะ เรียนเสร็จแล้วก็ไปดูอะไรก็ได้แล้วอ่ะ <chuckles>
เออแล้วก็มีตัวอย่าง chart pattern ที่น่าสนใจว่า pattern แบบเนี้ยมันกำลังบอกว่าจะขึ้นหรือจะลง
อืม
เออซึ่งถูกบันทึกมาโดยนักลงทุนจากหลายค่ายทั่วโลกแล้วก็มี indicator นะครับ
ครับ
พร้อมกับเวิร์กช็อปให้ฝึกกันว่าเนี่ยทรงกราฟแบบนี้มามาดูซิมันจะขึ้นจะลงที่ท่านที่ไปเรียนแนะนำนะ
อืม
อย่าแอบดูเฉลยก่อนนะอย่าเพิ่งไปเก็บนะ
<chuckles> ให้ฝึกนะครับ
ครับ
ให้ฝึก
แล้ว เออเออลองฝึกตามฝึกตามไปนะครับจากนั้นก็จะมีเรื่องของวิธีสแกนว่าหาหุ้นกันยังไงหุ้นเด่นๆน่าสนใจตัวที่เตรียมจะขึ้นตัวที่อะไรทั้งหลายจะจะเก็บเข้า
อืม
watchlist ยังไงนะครับก็จะมีอยู่ในคลาสนี้ซึ่งตอนวันนั้นจำได้ว่าเป็นการสอนสดในวันที่ตลาดหลักทรัพย์กำลังเปิดอยู่ด้วยก็จะได้เห็นบรรยากาศสดๆในบางช่วงด้วยนะครับในวันนั้นนะครับอ่านะครับ
ใช่ครับ อ่ะ ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจจะเรียนนะครับ
ทั้งหมด
ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ก็เข้ามาคุยกันในไลน์ด้วยว่า เอ่อ อยากจะเรียนนะครับ ก็คอร์สนี้ก็สอนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ไม่ ไม่มีลบ ไม่มีเตะออกจากกลุ่มนะครับ ก็ดูได้ตลอดเวลาทบทวนได้ตลอด
ครับ
อ่ะ ก็ราคาก็จากปกติ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดือนที่แล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่
มันก็มีคนถามบอกไม่เนี่ยเพิ่งมาเจอคลิปก็เพิ่งเต็มมาแล้วซึ่งรอบนี้รอบนี้ก็เป็นว่าให้กี่ที่ครับทีนี้
ก็ อ้าว ร้อยที่เหมือนเดิม
อ่าให้แค่ร้อยที่นะถ้าเต็มร้อยที่ก็ก็จบทันทีนะครับ
ครับ
ผลประกอบการของ คิว สาม ของเขาอะนะ
ครับ
ที่เรียก คิว สาม ก็คือสิ้นสุดเนี่ยสิ้นสุดสามธันวาคมหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะเห็นว่าจากเดิมที่นิกดูเนี่ยที่ปีหกสี่กำไรอยู่ สองพัน สองพันยี่สิบหก ล้านเห็นไหม
ครับ
ก็พลิกกลับมาอยู่ในวงเล็บเลยครับ
อือฮึ
นะครับวงเล็บก็คือโทษโทษ พันหนึ่งร้อย พลิกกลับมาอยู่ในวงเล็บก็คือสี่ สี่สามล้านแล้วขาดทุนสี่สามล้าน สี่สามจุดห้าล้าน
โอ้
จากเคยที่กำไรอยู่นะ
เวลาอ่านพวกบัญชีเห็นวงเล็บทีไรใจไม่ดีทุกที
เออ <laughs> อ่านี่คืออย่างที่บอกว่าที่สรุปรวมตั้งแต่เรื่องในในเนี้ย ผลมาจากอะไรเฉพาะเฉพาะเรื่องของค่าเงินอย่างเดียวหกร้อยกว่าล้านเมื่อกี้
อือฮึ
ชุดเดียวเลยหกร้อยกว่าล้านเลยส่งผลตอนนี้ขาดทุนสี่สิบสามล้านตอนนี้
อืม
จากกำไรต่อหุ้นอยู่เดือนเท่าไหร่ครับ ก็เนี่ยบาท กว่าๆใช่ไหมตรงนี้มาเป็นติดลบ
ครับ
สี่สิบจุดศูนย์สี่แปด
อืม
อ่านั่นคือนี่นี่อิทธิฤทธิ์ของเขาเนี่ย ในผลประกอบการตัวเนี้ยที่ส่งผลให้สร้าง Big Black แท่งเบิร์ม
<chuckles>
ในเมื่อวานนี้นะครับลงลึกสุดใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากตรงนี้เลยครับ
อืม
อ่าทีนี้อ่า นี่คือ ที่มาของมันที่สรุปให้ฟังเมื่อสักครู่คร่าวๆว่ามาจากอะไรกี่ตัวและส่งผลเท่าไหร่นั้นติด คือมันมันพลิกจากกำไรที่เป็นพันล้านมาติดลบอ่ะก็ก็ ถามมันน่าตกใจว่าน่าตกใจอยู่นะ
เออ เรียกว่าพลิกนรกจริงๆอ่ะ
เออนะครับเลยเลยผ่าหุ้นดิ่งนรกในแบบที่เป็นครั้งแรกในรอบ หลายปีที่เกิดแบบนี้เลยสำหรับของเขาหรือเคยเจอผมไม่แน่ใจนะ
อืม
อ่านะครับเรามาดูเนี่ยกราฟ ตัวเนี้ยนี่หน้ากราฟมาใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ
เนี่ยเห็นไหมแท่งแบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหม
อืม
ย้อนหลังไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยตั้งกี่ปีไม่เคยเจอแบบนี้ก็อย่างมากก็ค่อยๆลงค่อยๆลงของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่เจอแบบนี้มาทีนี้แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย พรวดเดียวแล้วก็ แต่ดีว่าจริงๆแล้วใครที่อยู่หน้าจอนะพี่นิกถ้าอยู่หน้าจอนะตามเทคนิคคือเมื่อหลุดเนี้ย หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยมาแล้วหลุดทุกเส้นมาแล้วแบบนี้นะครับ
เพน
ประมาณโซนแต่แต่ยี่สิบคือหลุดยี่สิบห้าบาทแล้วลงยี่สิบสี่จุดห้าแต่แถวนั้นนะ ตัวจังหวะนั้นแหละครับคือจังหวะเพน นะครับ ต้องเพนตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
อ่าแล้วถ้าไม่เพนเกิดอะไรขึ้นไม่เพนก็เนี่ยครับ
อืม
มันลงมาอยู่นี่แต่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ดอย <laughs> เรามาย้อนดูไปที่อ่า ผลประกอบการสำคัญนอกเหนือจากเงินปันผลที่เคยโชว์ไว้แล้วก็ต้องบอกว่า จากนี้ไปจะเป็นยังไงมาดูเรื่องสำคัญของเขาก็คือในขณะนี้เนี่ยอันนี้เป็นผลประกอบการก่อนนะครับก่อนที่จะมาเจอกับไตรมาส
อือฮึ
ล่าสุดนี่นะครับ
ครับ
เรามาดูก่อนหน้านี้สถานการณ์ของเขาเนี่ยครับมีหนี้สินหมุนเวียนอยู่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านเนี่ยตัวสำคัญก็นะ
อือฮึ
นะครับ ในขณะที่มีสินทรัพย์หมุนเวียนเท่าไหร่พี่นิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านแล้วก็แสดงว่าหนี้สินหมุนเวียนต่ำกว่า สินทรัพย์หมุนเวียนประมาณเกือบสามเท่าอ่ะสองเท่ากว่าๆใช่ไหม
ครับ
งั้นสถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าตัวของ current ratio หรือความสามารถในการที่จะก่อหนี้ก็ยังมีสูงมีเหลือเยอะนะ
ยังก่อหนี้ได้สูงอยู่
เอออย่างเวลาก่อหนี้ได้สูงหมายความงี้ครับหมายความว่า ถ้าจะขอสินส่งสินเชื่อจากสถาบันการเงินเนี่ย เขาจะต่อรองดอกเบี้ยได้
ใช่ ขอได้สบายเลย
อ่า เออเงื่อนของเงื่อนไขจะขอได้ดีเพราะว่าหนี้หนี้ต่ำอยู่นะครับ
อืม
เพราะสถานการณ์เรื่องหนี้สินไม่มีอะไรน่าห่วงนั้นผลประกอบการที่กระทบมาในช่วงของคิวล่าสุดเมื่อเทียบกับความแข็งแรงทางการเงินเพื่อเราวิเคราะห์ดูว่าเขายังไปต่อได้ไหมยังไหวไหมสำหรับ
อ่า
PTL นะครับ
ครับ อย่างเช่นกันคุณที่มีข่าวเรื่องที่ดินเนี่ยครับ สองประมาณ สองพัน ไร่นี่เขาก็กู้แบงก์มาซื้อเหมือนกัน
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นทางบงแบงก์ก็ลุ้นกันเหนื่อยแล้วครับงานนี้ถ้าเกิดเราถูกเพิกถอนโฉนดมันคือหลักประกันเลยนะ
อ่า โอ้งานงอกเลย <chuckles>
<laughs> ในขณะที่เรามาดูของ PTL นะครับ PTL เนี่ย
ครับ
อย่างหนี้สินอย่างหนี้เกิดเบิกเกินบัญชีเนี่ยก็โตขึ้นมาหน่อยในเริ่มเริ่มโตขึ้นในปีที่แล้วเนื่องจากว่า ตามช่วงนั้นยอดขายก็โตขึ้นนะครับ ส่วนหนี้ระยะยาวที่ถึงกำหนดในหนึ่งปีมีสามร้อยเก้าสิบกว่าล้านไม่เยอะ
อืม
เขามีไม่เยอะของ PTL นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ทางการเงินนี่ถือว่าแข็งแรงอยู่ในในช่วงก่อนที่จะประกาศงบล่าสุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ดูในงบล่าสุดอีกทีหนึ่งว่า พอล่าสุดเนี่ยตัวเลขเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเป็นนัยยะน่าสนที่ต้องศึกษากันไหมขอดูงบการเงินไตรมาสสามกันอีกทีนะครับ
ครับ
นี่จะมูบอกในเรื่องของในล่าสุดนะครับ ผมขอดูเรื่องลูกหนี้การค้าล่าสุดนี่นะครับก็ ลูกหนี้การค้าอย่างที่เรียนไปเมื่อในรอบก่อนว่าเริ่มลดลง มีลูกหนี้การค้าที่ลดลงนะครับเพราะว่ามีการปล่อยเรียกว่าสินค้ายอดขายเริ่มลดลงเหมือนกันนะในนิดหน่อยในช่วงของอุปสงค์ของตัวของสินค้าตัวนี้นะครับ
อือฮึ
ในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของฝ่ายบริหารมีการอธิบายไว้ในนี้ซึ่งชัดเนื่องจากตัวมันเล็กเกินไปนะก็มีคำอธิบายไว้ว่าแนวโน้มมีโอกาสจะฟื้นขึ้นจากอุปสงค์ที่จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากประเทศจีนเขาเปิดประเทศนะก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นรายการยอดเกินกลางกู้ยืมสำหรับบริษัทเกี่ยวกับกิจการทั้งหลายของเขานะครับที่โชว์มาก็มีเพิ่มขึ้นมาในปีในไตรมาสสุดท้ายนะครับของ ปีที่แล้วคือไตรมาสสุดท้ายของเหมือนชาวโลกนะแต่เขาเป็นไตรมาสสามนะครับ
ครับ
มีการเผื่ออะไรที่น่าสนใจสำคัญอยู่ไหมนะครับมีการเงบกำไรจากการลงทุนพวกอนุพงษ์อนุพันธ์หรือเรื่องของการสวอปเงินล่วงหน้านะครับในช่วงของไตรมาสก่อนนู้นมีกำไรอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้โดนหนักหน่อยนะครับส่วนเงินกู้ยืมระยะสั้นจากธนาคารนะครับก็ ปี รอบนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมานิดมีดอกเบี้ยไลเบอร์บวก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ นะอย่างที่บอกเขาได้ดอกเบี้ยที่ไม่ไม่สูงมากนะครับตัว PTL เองเนื่องจากว่า ตัวเครดิตเขาดีมีการจ่ายคืนเงินกู้มีอะไรไปก็ ไม่มากนักนะครับอย่างเงินปันผลในปีที่ผ่านมาก็มีการจ่ายผลผลตามที่รายงานว่าสูงขึ้น แต่ว่าในไตรมาสนี้ก็แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้พี่นี้ก็คงต้องลดลงนะเงินปันผล เนื่องจากกำไรเขาลดลงนะครับ
มีคนสงสัยครับว่าเอ๊ะแบบนี้เขาจะยังจ่ายปันผลอยู่ไหม
ถ้าวิเคราะห์นี้คงจ่ายจ่ายเพราะว่าไม่ถึงกับมันไม่ถึงกับเอ่อไม่เหมือนกับไปอย่างอย่าง บางที่ก็ปิดซ่อมโรงงานอะไรแบบนั้นโอเคอาจจะต้องอาจจะต้องงดจ่ายปันผล แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรฮะ
ธุรกิจยังรันอยู่นะฮะ
ยังรันอยู่นะครับเจาะดูว่า มีอะไรนอกเหนือจากที่รายงานข่าวมาบ้างไหมที่เป็นตัวน่าสนใจนะครับก็ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะครับจากที่ที่รายงานไปแล้วนะครับเงิน พวกที่เป็นเรื่องของ ตัว detail ละเอียดในเรื่องของหนี้ระยะสั้นระยะสั้นเทียบกำหนดภายในหนึ่งปีระยะยาวกำหนดภายในหนึ่งปีก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ
ครับ
ครับนี่เป็นของส่วนของงบล่าสุดที่ออกมาก็ อย่างที่ตัวเลขที่สรุปให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องที่เหลือก็คือต้องไปวิเคราะห์ต่อว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะกระทบของงบกำไรขาดทุนตัวนี้นะครับ ที่เป็นงบตัวกำไรขาดทุน รายได้ในธุรกิจตัวนี้ที่ลดลงเนื่องจากค่าเงินตัวนี้ น่าจะยังส่งผลต่อไปอีกไหม แนวโน้มค่าเงินเป็นยังไงแนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ในขณะนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยเริ่มแข็งขึ้นแล้วณตอนนี้นะ
อือฮึ
ก็เริ่มแข็งขึ้น ส่วนเรื่องของน้ำมัน ลดลงจากไตรมาสที่แล้วมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยดอลลาร์เจอ
ต้นทุนน้ำมัน
ดอลลาร์เจอเรื่องดอกเบี้ยแล้วยังแข็งอยู่อีกเหรอ
อ่า ก็ ดอลลาร์เริ่มแข็งขึ้นมาบ้างช่วงนี้นะครับเริ่มมีขึ้นมานิดหนึ่งนี่ดูระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยล่าสุดก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรระยะเวลาชำระชำระหนี้การค้าก็ เหมือนเหมือนเดิมในก่อนอ่า ล่าสุดที่ผ่านมาใกล้เคียงเดิมอยู่เพราะฉะนั้น สถานการณ์ของ PTL ในขณะนี้ ตัวของตัวสำคัญสำคัญที่ส่งผลกระทบจริงๆเท่าที่เจอมาตอนนี้ก็คือ อ่าอย่างไม่ไม่เกินจากที่รายงานที่สรุปไปล่าสุดก็คือ อ่าเรื่องใหญ่ก็คือมาเรื่องของค่าเงินอันดับสองเป็นเรื่องของต้นทุนพวก ที่เกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็ค่าระวางเรือนะครับนี่คือหลักๆที่เจอ
ครับ
สำหรับของ PTL นะครับ นอกจากนั้นก็เมื่อกี้ดูงบการเงินโดยคร่าวๆเจาะแล้วก็ยังไม่เจออะไรว่า เอ่อมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่ผิดปกติต้นทุนที่สูงกว่าปกติในเรื่อง การขายการบริหารก็ยังไม่ได้มากไปกว่าเดิมนะครับสำหรับของตัวเขา
ครับ
ในขณะนี้บางโบรกก็เริ่มให้ว่า สถานการณ์แบบนี้ น่าจะ น่าจะไม่แย่ลงในไตรมาสนี้
อือฮึ
เพราะว่าเรื่องของน้ำมัน น่าจะ ยังไม่ขึ้นรุนแรงอะไรในช่วงนี้ อาจจะมีอุปสงค์เรื่องของถ้าเทียบกับเทียบไตรมาสก่อนนะอาจจะไม่ขึ้นรุนแรงอะไรเนื่องจากว่า อุปสงค์การใช้น้ำมันก็ยังไม่แรงมากแม้ว่าจีนจะเปิดประเทศจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของ ค่าเงิน เงินบาทก็คงไม่ไม่ไม่แข็งไปกว่านี้มากสักเท่าไหร่แล้วในตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
นั้นเรื่องของค่าเงินก็น่าจะกระทบไม่มากในตอนนี้ ค่าระวางเรือแหละครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นแรงกว่านี้มากไหมในตอนนี้
อือฮึ
ถ้าไปดูสำรวจไปยังหุ้นกลุ่มของพวกสายเดินเรือก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะเด้งจะ rebound เหมือนกันตอนนี้นะ เนื่องจากว่าดัชนี บี ดี ไอ หรือค่าระวางเรือก็ยังไม่ได้ยังไม่มีทีท่าว่าจะจะกลับขึ้นมาสักเท่าไหร่ในช่วงนี้งั้น
อืม
งั้นจากปัจจัยพวกนี้ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นมาแทรกอีก เพื่อนๆคิดว่า PTL เนี่ยมีโอกาสไหมครับที่จะ ที่จะแย่ต่อไปอีกจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้หรือสิ้นไตรมาสนี้นะครับ
อ่ะลองเอา factor ที่เราคุยกันเมื่อกี้มานั่งคิดกันดูอีกทีนะครับ
ถ้ามีข่าวคราวเพิ่มเติมว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่ม มีอะไรผิดปกติเพิ่มเดี๋ยวพวกเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีว่าจาก PTL เนี่ยสถานการณ์ที่ลงรูดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการลงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าควรแก่เหตุไหมหรือว่าเกินกว่าเหตุ
อืม คือหรือแค่ตลาดตกใจ
อืมนะครับ ไม่เคยเจอมาก่อนนานๆเจอว่าเขา ผลประกอบการพลิกเป็นขาดทุนแบบนี้
โอ้แม่งดันร่วง
คือจะกำไรโตต่อเนื่องเลยนะ
ดันร่วงวันเดียวแบบ โอ้โห หลายตัวมากเลยกันคุณ PTL Master เอ เอ ไอ เอ วี ร่วงกระจาย
อ่าก็ก็คือหลายๆตัวตอนนี้พี่นึกต้องบอกว่าหุ้นมันมาทรงอย่างแบดเลยตรงนี้ใช่ไหม
<laughs>
คือถูกหลอนด้วยผลประกอบการว่าจะออกมาแย่กว่าที่คิดกันอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ
อืมครับ
ในตอนนี้นะ หลายๆตัวก็ บางทีก็วันนี้ยังไม่มีข่าวนะยังหาข่าวไม่เจอบางตัวผมเจอก็ อยู่ๆเทขายรูดเดียวในช่วงบ่ายลุกมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเจอนะบางตัวนี้
อ๋อ แปลกครับ แปลกช่วงนี้
เออ เออแต่ยังไม่มีข่าวออกมางบการเงินอะไรยังไม่ออกก็เทออกมาก่อนแล้วนี้นะ
มี มี
ถ้าแบบนี้มีโอกาสมีอินไซต์แหละ
<laughs> นี่ล่าสุดเดลต้าเพิ่งประกาศออกมาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เราคุยกันทีหลังแล้วกัน โอเค
อ่านะครับก็ งั้นสำหรับข้อมูลเรื่องของ PTL ทำไมถึงร่วงหนักทำไมถึง เอ่อลงมาซะลึกกว่าลึกสุดใจ <laughs> ลึกกว่าใครแบบนี้นะ
<laughs>
โดยคร่าวๆก็สรุปให้เพื่อนๆฟังไปตามนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับจากข้อมูลที่ให้มาทั้งหมดก็คือแนวโน้ม มันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไหมหรือว่าจะฟื้นกลับมาได้ ในไตรมาสนี้หรือไตรมาสไหนในปีนี้ไหมนะครับสำหรับ PTL แล้ววันนี้เนี่ย เซ็ตเองก็ดูเดือดเทขายกันมูลค่าเป็นแสนล้านเลยนะวันนี้หนักนะ
อ๋อครับ ก็สองวันนี้ผมก็โดนเหมือนกัน
นะครับ
ติดงานอยู่เพ่นไม่ทัน ครับ
ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ
อ่าครับ
จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยลึกๆไม่ใช่
อืม
มันยังมีมากกว่านี้พี่นิดเดี๋ยว
ใช่
แชร์กันมาได้เลย
เผื่อมีประเด็นที่เราตกหล่นกันนะครับ แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด
อ่า
Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่าครับ ใครอยากสนับสนุนช่องเราหรืออยากกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟเราก็ได้นะครับ